พวกเราเฮฮา กับตกมันส์บันเทิง
สนับสนุนโดย โอสถสภาเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า วุฒิศักดิ์คอสเมติก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกลูตาไทโอนตราวันเดอร์ไลฟ์ดีไวท์
Happy birthday to you
Happy birthday to
Happy birthday to you เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
วันเกิดใครอะคะ
you Happy birthday Happy birthday
ไม่เอา เอาเอาแบบอาราธนาให้พรสิ
Happy birthday to
วันเกิดใครคะ
you
วันเกิด เฮ้ยตายแล้วเหมือนวันเกิดฉันเลยขอโทษนะเจ๊ตกลงวันเกิดเจ๊เหรอ
วันเกิดใครอะคะ วันเกิดฉันเหรอ
วันเกิดเจ๊
วันเกิดเจ๊ไง
เอาเอามาให้ฉันเหรอ
เอ
ใช่
อ
เซอร์ไพรส์มากเลยเค้กก้อนนี้ฉันก็เป็นคนหยิบมาวาง
เจ๊
อ๋
ปลอมแล้วดูปลอมแล้ว
เทียนฉันก็เป็นคนปักขอบคุณนะคะตื่นเต้นมากเลย
อ
เดี๋ยวขอตบหน้า
อาเปา
มันไส้
อธิษฐานดังๆอย่าอธิษฐานในใจ
อธิษฐานดังๆนะคะ
เออ
ขอให้ตกมันส์บันเทิงอยู่ต่อไปนะคะจะได้มีเงินไปช้อปปิ้งค่ะ
ดีมาก
เอาเหรอ
ดีมากไหมคะเจ๊แหม่มก็จะได้ไม่ตกงานไปหนึ่งรายการนะคะ
เออ
happy อ่า
เอ อเป่า
Happy birthday to you
Birthday to you อ่า
เอาให้ดับ
น้ำลายได้ไหม
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
โอ้เสียงดังปูด เอออาตัดตัด
เอาเลย
เสียเวลารายการคนดู
ตัดด้วยตัดตัดตัด
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแป๊บ
คนดูเขาอยากดูอะไรแบบนี้
เออ
เดียว
ไหมอ่ะ
ไม่เราอยากกินไง
เขาจะได้ร่วมฉลองด้วยอ่ะคุณผู้ชม
คนดูเอออาตัด
มาร่วม Happy Birthday พี่บอยได้ใน Facebook ของตกมันส์บันเทิงแล้วก็หน้าจอนะคะ
เอาชิ้นเล็กๆพอเนาะเจ๊อย่ากินเยอะเดี๋ยวเจ๊อ้วนน่ะ
เออเออชิ้นเล็กๆ ใช่ เอส เอ็ม เอส ของเราก็เบอร์เดิมนะครับ สี่ หนึ่ง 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 สาม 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 นะครับรวมถึง Facebook Live ตอนนี้ถ่ายทอดสดชมพร้อมกันทั่วโลกได้เลยแล้วก็วันนี้นะคุณผู้ชมนอกจากจะเป็นวันเกิดเจ๊บอยแล้วเป็นวันสุดท้ายด้วย
วันสุดท้ายอะไร
วันสุดท้ายของการแจกหมอน
ฉันตกใจหมดเลย
เออวันนี้แจกหมอนพี่บอยอายุสามสิบแปดปีเราแจกไปสามสิบแปดใบ
ไม่เชื่ออย่ามาสามสิบแปดแอป
เอาแจกหมอนสามสิบแปดใบนะครับก็ชมสดก็คอมเมนต์มาทาง Facebook Live
แล้วเราเราสามารถเราสามารถกินเค้กไปแล้วคุยกันไปเลยได้ไหม
เออกินไปคุยไป
อย่าได้แคร์กินเลยค่ะ
คุณผู้ชมด่าเราไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเสียมารยาท
เออไม่เป็นไรหรอก ไม่ก็วันเกิดปาร์ตี้
ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นพรดีๆจะต้องกินเจ๊จะได้มีอายุยืนนาน
ขอบคุณด้วยนะครับเค้กจาก เอส แอนด์ พี ก็ส่งมาตลอดเลยรวม
ค่ะขอบคุณส่งมาตลอดเลยขอบคุณให้พี่บอยนะคะว่าก็เป็นคนยก่เข้ามาในสตูดิโอด้วยเซอร์ไพรส์มาก
ใช
เฮ้ย
เลย
<laughs> นี่แต่ว่าถ้าใครอยากได้นะคุณผู้ชมอันนี้บราวนี่ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เราก็แจกกันมาต่อเนื่องนะคุณผู้ชมนะครับก็เมื่อวานนี้ผู้โชคดีของเราที่คอมเมนต์มานะครับแล้วก็โพสต์รูปมาใช้ชื่อว่าคุณแอมน่ารักเสมอนะครับมีแคปชั่นว่า
อร่อยเจ๊
แวบจากเวลางานมาบอกให้รู้ว่าดูตกมันอยู่นะคะหวังว่าสาวระยองฮิจะ
อืม
ฮะ
ได้อ๋อฮิไม่มีเราก็ติดไงหวังว่าสาวระยองจะได้ลิ้มรสขนมอร่อยๆของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะครับ
เนี่ยเหรอห้าคนนี่เหรอ
จุ๊บจุ๊บ อ่
ใช
ทั้ง่แก๊งเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
า ถูก
อ่ะอันนี้คือล่าสุดนะฮะที่ทีมงานเราเลือกมาแต่คนที่ได้รับไปแล้วเนี่ยก็คือคุณดาราสมทองจากกรุงเทพมหานครนะฮะส่งรูปมายืนยันว่าเราแจกจริงอะไรจริง
อ๋อนี่ ได้แล้วนะครับถ้าอยากได้อีกนะครับ ก็ส่งข้อความมานะครับก็โพสต์ภาพนะครับที่ดูกันเป็นหมู่คณะวันนี้ก็วันสุดท้ายเหมือนกันนะเค้กอาจารย์เอ่อบาวนี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์
ใช่บราวนี่เราไม่แจกแล้วนะคะในเดือนหน้ามีแคมเปญใหม่นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สรุปให้คุณผู้ชมสักนิดหนึ่งเรามีหมอนแจกทั้งหมดสามสิบแปดใบนะคะสำหรับคนที่อวยพรพี่บอยมาจะอวยพรแล้วก็แล้วแต่นะคะพูดถึงบอยเถอะจะด่งจะด่าก็ไม่ว่ากัน
อ่า ครับ อ่า สุดท้าย เหรอ อืม เออแล้วก็
แต่ขอให้อวยนิดนึง
แล้วก็ ฮะ
ขอให้อวย
อ๋อนี่ว่าขอให้รวย
อ๋อ เจ๊รวยอยู่แล้วเจ๊จะเอารวยไปทำไมอีก
เหรอ
เจ๊ไม่ต้องเอารวยอะไรเพิ่มเติมแล้วรวยอยู่แล้ว
เออ
เหรอ
อืม
รวยๆแบ่งมาทางน้องบ้างอะไรบ้าง
อ๋อค่ะเอา
อ๋อ
น้องก็อยากมีรวยบ้าง
ไปที่ข่าวกันดีกว่าคนคงไม่อยากดูเรื่องวันเกิดฉันสักเท่าไหร่หรอก
อืม
อ้าวไปเรื่องของแม่โบกับน้องมะลินะฮะก็ happy birthday เหมือนกัน
เพิ่งเกิดไงครบรอบสามสิบหกปีเมื่อวันก่อนนี้เองนะฮะ
ค่ะ
ครับ
เขาบอกว่าแฟนคลับก็อุ้ยขนเค้กกันไปร่วมฉลองวันเกิดให้กับน้องโบแวนด้าเต็มหมดเลย
แต่ในวันที่มีความสุขที่สุดคุณโบเนี่ยนะฮะก็ยังระลึกถึงสามีผู้จากไปแน่นอนว่าทำบุญหาแล้วบอกว่าตื่นแต่เช้าไปทำบุญให้สามีผู้ล่วงลับคือคุณปอทฤษฎี
อืม
อืม
เพราะว่าเป็นผู้ชายที่คิดถึงสุดหัวใจแหมถ้าให้ฉันเดานะของขวัญวันเกิดถ้า
อืม
โบบอกว่าเลือกได้เนี่ยเลือกขอสามีแน่นอน
เออจริงอืม
โอ้แต่มันไม่ได้หรอกแต่ไม่เป็นไรก็ยังมีน้องมะลิเนี่ยแทนใจแม่โบแวนด้าอยู่นะฮะ
แต่มันก็มีเหตุเกิดขึ้นนะฮะในงานวันเกิดของแม่โบของเราเนี่ยนะฮะก็ในงานนี้น้องมะลิก็มีอาการงอแงร้องไห้และไม่ค่อยให้ความร่วมมือ
เอาเหนื่อยเป็นไหมล่ะเด็กอ่ะ
น้องมะลิเริ่มง่วงนอนนะครับแต่โบก็บอกว่าถ้าน้องมะลิดื้อแบบไม่มีเหตุผลแม่โบก็จะใช้ไม้แข็งถือคติรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเหมือนกันคุณแม่โบบอกว่าทุกครั้งที่ตีก็ต้องสอนต้องบอกว่าทำโทษเพราะอะไร
โอ้ลูกเอ้ย
เออเป็นเหตุเป็นผล
อู้แต่ว่าไม่เคยเห็นรูปนี้เลยนะไม่เคยเห็นน้องมะลิร้องไห้แบบนี้เลยนะ
บางทีเด็กอาจจะเหนื่อยไงคะเจ๊แหม่มหรืออาจจะไม่
อืม
เออ
สบายทีนี้นักข่าวก็ถามเหมือนกันว่าวิธีการเลี้ยงลูกเนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่าอุ้ยลูกน้องน้องมะลิเนี่ย
เออ
อืม
นะฮะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขคุณปอทฤษฎีเป็นของขวัญที่สำคัญที่ฝากเอาไว้แม้ว่าตัวเองจะไม่อยู่แต่มีลูกน้อย
เออ
อืม
อืม
ใช่ไหมทีนี้เนี่ยโบเขาก็บอกชัดเจนบอกว่ารักวัวให้ผูก
อืม
รักลูกให้ตีหมายความว่าเห็นแบบนี้เนี่ยก็ดูแลลูกเหมือนกันตีลูกเหมือนกันแล้วก็ให้เหตุผลกับลูกว่าอะไรอย่างไร
อืม อ่า ครับ
ก็ไม่ได้ spoil ลูกตลอดเวลานะฮะก็ถือว่าเป็นวิธีกำราบของแม่โบแวนด้าเหมือนกัน
เออ ใช่เอาไปฟังวิธีกำราบลูกลูกลูกนะครับของตามแบบฉบับของแม่โบนะครับ
ถ้าเขางอแงไม่มีเหตุผลโบก็จะเฉยค่ะ ก็ปล่อยให้เขาร้องไปเลย ร้องจนหมดแรง แล้วพอสักพักหนึ่งเขาก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆเดินมาสะกิดเรา เราก็จะทำฟอร์มก่อนว่าอืมอย่างนี้ไม่น่ารัก ถ้าไม่มีเหตุผลก็ก็ต้องมีวิธีที่ทำให้เขารู้ว่ามันมันไม่ได้นะทำแบบนี้
รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
<laughs> ก็มีบ้างถ้าเขาทำอะไรที่แบบ โอ้โหไม่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะตีเขาทีเดียวแล้วจบเลย เขาก็จะรู้แล้วก็ไม่ทำละ
<clears throat> จริงๆเรื่องรักไว้ผูกรักลูกให้ตีเนี่ยแต่ตีตีอย่างที่บอกนะต้องบอกเหตุผลด้วยบางคนผมเห็นนะไปดิ้นพัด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 อยู่กลางห้างเนี่ยเจ้าของเล่นก็ตีฟาดปั๊บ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 อยู่กลาง
อันนั้นเขาเรียกเป็นการตีระบายอารมณ์พ่อแม่ไม่ถูก
แต่ไม่บอกแทนที่จะคุยกันให้เรียบร้อยบอกเออลูกเงินต้องประหยัดนะลูกอะไรอย่างเงี้ยอธิบายกันก่อนเนี่ยไหม
โอ้ยเด็กสมัยดีๆนะสมัยรุ่นเรา ฉันโดนพ่อเตะเลยนะจ๊ะ
เตะเลยเหรอ
ฮะ
เออจริงๆ
โอ้โหจริงเหรอ
ก็เลยเป็นตุ๊ดมาถึงทุกวันนี้แหละเพราะว่า
เกี่ยวไหมไม่เกี่ยว
ก็โดนแบบเกลียดพ่อไงพอเกลียดพ่อก็เริ่มรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ยน่ากลัว
อ๋อ แล้วตอนนี้ทำไม
แล้วไงทุกวันนี้กลัวไหมล่ะผู้ชายอ่ะ
กลัวที่ไหนล่ะ
ลุยเลย
ก็ได้ลิ้นพ่อมาไง
เอาเหรอมันกลับกันเหรอ
เออ มันกลับกันอืม
อ๋อเอาไปอีกหนึ่งคุณแม่กันแล้วกันนะฮะนอกจากจะหวนมารับงานละครอีกครั้งในรอบหกปีนะครับกับวิกหมอชิดแล้วล่าสุดนะฮะคุณแม่ลูกสองกบสุวนันท์นะครับก็รับเล่นซิทคอมครั้งแรกกับทีวีช่องหนึ่งนะครับหลายคนจับตาว่าเป็นการข้ามค่าย
เออ
คือจากวิกหมอชิดมารับอีกช่องหนึ่งกบก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกับวิกหมอชิดเนี่ยเป็นเพียงเป็นสัญญาใจ
อ๋อ อ๋อ
อืม
รับงานกับช่องอื่นก็เพราะเป็นงานรูปแบบซิทคอมที่กบเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อน
ค่ะคือเราเคยสัมภาษณ์กบสุวนันท์เคยคุยกันนอกรอบเจอกันคุณกบเขาบอกชัดนะคะ
อ่า
ว่าการต่อสัญญากับช่องเจ็ดไม่มีแล้วเป็นสัญญาใจแต่ประเด็นก็คือว่าแม้ว่าจะทำงานอะไรเนี่ยก็จะบอกกล่าวให้กับผู้ใหญ่ได้รับรู้ถ้าเกิด
อืม อืม
อืม
สมมติว่าทางต้นสังกัดเดิมไม่ได้มีงานใหม่ๆมาให้หรือไม่มีงานต่อเนื่องมาให้เขามีเวลาว่างพอจะทำงานอย่างอื่นได้ก็จะไปรับงาน
ไม่
อืม
อย่างนั้นแหละ
แต่ก็แอบคิดถึงนางเหมือนกันเนอะเพราะว่าไม่ได้เห็นนางเล่นละครนานมากเจ้าตัวเองก็บอกเหมือนกันบอกว่ากลับมาเล่นละครคราวนี้ก็แอบเป็นห่วงลูกเหมือนกันทั้งสองเพราะว่าหนึ่งคือมันเหมือนแบบคนเคยเลี้ยงลูกตลอดเวลาไงเจ๊วันหนึ่งปุ๊บต้องมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วลูกทำยังไงแต่ผัวเขาสนับสนุนผัวก็ไม่ว่าเขาก็บอกว่าเข้าใจได้อยู่ว่าเออเมียก็คงแบบรักการแสดงอะไรอย่างงี้ไง
แหม เออ แต่ผมเชื่อว่ากบสุวนันท์เนี่ยก่อนจะรับอะไรเนี่ยต้องคิดต้องเลือกให้ดีมาแล้วแหละก่อนจะตัดสินใจใช่ไหม
อืม อืม
แต่ว่าเราก่อนคือคือต้องเข้าใจนะคะว่าพอลูกเริ่มที่จะเข้าโรงเรียนตอนนี้นาดาเข้าโรงเรียนแล้วณดลก็โตขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แน่นอนล่ะค่ะมีเวลาว่างมากขึ้นแล้วจะทำอะไรเนี่ยเจ๊แหม่ม
อ่า
อืม
ใจเขานั่งตบยุงอยู่ที่บ้านเหรอที่บ้านแน่นอนว่าต้องมี ระดับกบสุวนันท์แล้วก็ต้องมีแม่บ้านมีคนทำความสะอาดมีคนรับใช้เสื้อผ้าหน้าผมใช่ไหมมีคนไปรับลูกคนขับรถเวลามันก็ว่างพอที่จะไปทำงานไง
อ่า ใช่คืออันนี้พูดไม่ได้หมายถึงกบคนเดียวนะสภาพโดยรวมทั่วไปบางคนเนี่ยผัวเนี่ยอันนี้ไม่ให้กบผัวบางคนก็แบบอยากให้เมียเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกแต่ทั้งๆที่ลูกเข้าโรงเรียนไปแล้วบางทีเมียอยู่บ้านไม่ทำอะไรผัวไปทำงานลูกเข้าโรงเรียนเมียอยู่บ้านเกาแก่แก่อยู่เงี้ย
อืม
อ่า
เกาอะไรคะ
อ่ะก็ยุงเยอะไงช่วงนี้
อ๋อยุงเยอะทั้งแกะทั้งเกาอ
เออฝนตกอ่ายุงเยอะ
ทำร้ายตัวเราเป็นตั้งเป็น
๋อ
ทั้งตบ
ผื่น
ทั้ง
ทั้งเก่าทำร้ายตัวเราละเป็นจ้ำเป็นผื่น
ให้เธอทำแหม เปิดทางให้ไม่ได้เลยนะเอาเชีย
แมลงสาบนักเลียดนักเลียด
พอพอพอ
อารมณ์เสียไม่แต่เขาโตแล้วก็เข้าใจได้ว่าเขาควรจะปล่อยแล้วปล่อยบ้างแล้วล่ะก็โอกาสที่จะกลับมารับงานก็ก็ต้องให้กบบ้างมั้ง
เออ
ไม่แต่เราชอบนะแฟนคลับก็จะได้มีเวลาที่จะได้เห็นผลงานบ้าง
อืม ใช่
กบ
ถูก
ใช่
สุวนันท์นะคะแฟนคลับเยอะนะเธอ
จำไม่ได้แล้วเรื่องสุดท้าย
อืม
แล้วแฟนคลับไม่ใช่เยอะธรรมดานะคะเยอะระดับว่ามีหลายกลุ่มด้วย
เล่นเรื่องอะไร เออ
ถูก
ตั้งแต่คนแก่มากๆ จนถึงคนว่าวัยรุ่นตอนปลายต้องเคยดูเป็นแฟนคลับกบสุวนันท์กันทั้งนั้นล่ะ
แต่กบก็บอกว่าการรับงานละครเนี่ยก็เลือกเหมือนกันคงจะเห็นแบบมารับงานละครละครตลอดต่อเนื่องเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้เอาจังหวะที่เหมาะ
เออ เฮ้ยแต่
เขาบอกเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย
นี่แล้ว เรากลับมาแล้วเล่นคู่กับใครรู้ป่ะสอนราม
เหินฟ้า
โอ๊ยตายแล้วกบสุวรรณกลับมาเล่นคู่กับสอนรามอ่ะ
สวยสิสวยเหินฟ้า
สวย
เหินฟ้า
สวย ตายแล้วจำไม่ได้แล้ว
ไปที่ชะง่อนหินก้อนนั้นกันเนาะ
ลืมแล้ว
อืมไปฟัง
พอไหม
เรื่องอะไรนะเจ๊เรื่องอะไรเนี่ย
พยอง
เอาพยองเออพยอง
อันนี้อัน
โอ้ย
พยอง
นี้อันนี้สยองอะ
พอเหอะ
อาไปฟังเสียงกบครับ
อ่ะไปฟังกบอืม
ทุกวันนี้ก็พยายามอย่างน้ำซอสายก็ทำงานเสาร์อาทิตย์บางทีก็เคยคิดว่าแบบ โหเสาร์อาทิตย์ลูกหยุดเรียนแล้วก็ไม่ได้อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำทุกเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่บุ๊กไม่ว่าเลยค่ะพี่บุ๊กซะอีกที่แบบกบต้องขอบคุณมากเพราะว่าคนที่ไปรับไปส่งลูกก็ยังก็ก็จะกลายเป็นพี่บุ๊กอย่างอย่างอาทิตย์เนี้ยสองสามวันแล้วพี่บุ๊กก็ต้องบอกโอ้พี่ไม่ได้ทำงานเลยต้องไปรับลูกซึ่งแบบลูกเขาก็ happy อะค่ะพี่บุ๊กบอกว่าไปทำเถอะพี่บอกไปทำเถอะเพราะว่า มันก็เป็นงานที่กบรักมากแล้วก็ มันเป็นโอกาสดีๆที่เข้ามาอย่างที่บอกว่าคือกบพยายามที่จะแบบถ้ามีโอกาสเข้ามาก็พยายามที่จะไม่ไม่ผลักไสไปแล้วก็มานั่งคิดให้ดีว่าเราทำได้ทำไม่ได้มากน้อยแค่ไหนถ้ามีโอกาสกบก็จะทำอะค่ะเพราะฉะนั้นพี่บุ๊คเขาบอกไปทำเถอะ
โอ้ยสวยเหมือนเดิมเลยอะ
อืม
ผอมลงนะคะไม่ต้องให้นมลูกแล้วไงเพราะฉะนั้น
อืม
ใช่
การกินกันอยู่ก็ต้องดูควบคุมอาหารได้ไม่ต้องแบบว่ากินเต็มที่เพื่อจะเอาให้ร่างกายผลิตน้ำนม
อุ้ยไม่อยากให้กบเล่นเป็นแม่เลยถ้ากลับมากบ
อ่า
นี่ไ
กบอย่าเล่นเป็น
ทำไมอ่ะ
ง
แม่นะไม่เอานะ
เรื่องอะไรน้ำซาซายไม่ใช่เหรอ
รับไม่ได้
น้ำซอใส
พอพอพอ
พี่จ๋ายจำรัด
แหลกสลายละลายไป
นี่หุบปาก
อ่ะจากคุณแม่ไปที่คุณพ่อกันบ้างไม่น่าเชื่ออะไรกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวันนี้ฉันเกลียดโปรดิวเซอร์รายการเรามากเลยอะเลือกมาแต่เรื่องมีสาระหมดเลยอะ
ทำไมอ่ะ ไม่มีไม่เราก็ทำให้ไม่มีสาระได้
ไม่ใช่เรื่องแรกเรื่องการกำราบลูกของแม่โบเรื่องที่สองคือการดูแลลูกของกบสุวรรณันท์คิดถึงโรงการแต่ว่าก็ต้องคิดถึงลูกด้วยเวลาไปทำงาน
อ่า อ่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปที่จะนำเสนอก็คือแมวจิรศักดิ์ต้องไปปรึกษาจิตแพทย์เรื่องการเลี้ยงลูก
เออทำไมอ่ะ
นางซ้อมไงเพราะเดี๋ยวนางจะมีผัวแล้วไงโปรดิวเซอร์เราอะ
คือฉันว่า ไม่ใช่
เออ
เหรอ
แต่คือแต่ละเรื่องมันดูแบบว่าคุณผู้ชมคิดไหมคะไม่ค่อยแซ่บเลยอะ
อะไร
บ้าแต่ว่าอีกมุมหนึ่งมันก็ให้มุมมองที่ดีนะ
เออ
อะไรล่ะเล่าสิ
เออ โดยเฉพาะเรื่องของพี่แมวเนี่ยตอนเนี้ยคือต้องบอกว่าพี่แมวเนี่ยมีลูกสองคนลูกกับเมียเก่าคือคุณนิโคคนหนึ่งแล้วก็ลูกกับเมียใหม่คนหนึ่งแต่ตอนนี้ที่มีปัญหาคือว่าลูกคนเล็กเนี่ยคนที่สองเนี่ย
ครับ อืม
กับเมียใหม่
เริ่มจะงอแงแล้ว
ชื่อ
อ่า
อืม
น้องแจสเปอร์คุณธรรมเขาบอกว่าคุณพ่อเนี่ยบอกเลยเลี้ยงลูกคนแรกเนี่ยประเภทเรียบร้อยแต่ลูกคนที่สองเนี่ยซื่อดื้อซนและที่
ใช่
อืม
สำคัญก็คือตอนนี้นะคะถึงขั้นต้องไปพบจิตแพทย์เลยคุณพ่อต้องปรึกษาหมอนะคะ
เอ๊ะทำไมลูกดื้อแล้วทำไมพ่อไปพบจิตแพทย์
อาจจะได้รู้จักวิธีการเลี้ยงลูกไงคะว่าถ้าเด็กลูกเราเป็นอย่างนี้พฤติกรรมแบบนี้จะเลี้ยงลูกอย่างไรให้ดี
อ๋
เพราะว่าถ้าเราไม่
อืม
อ
สามารถจะปรับตัวการเลี้ยงเข้ากับพฤติกรรมของเด็กได้เนี่ย พ่อน่าจะปรับตัวได้ง่ายกว่าลูกไหมล่ะลูก
นี่ไง
ครับ
เป็นเด็กนะ
พี่พี่แมวบอกว่าลูกคือกระจกเงาของเรา มันก็คือแบบนั้นจริงๆเราอยากจะเปลี่ยนลูกเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเราเองด้วย
อืม อืมก็
อื ม
ก็หมายความว่าไปพบแพทย์เพื่อจะรู้ว่าเป็น
ตอนนี้
ใช่
แนวทางใช่ไหมคะ
ใช่นะครับก็ไปปรึกษาจิตแพทย์ก็รับมือกับคุณแมวก็บอกว่าตอนนี้คุณหมอบอกว่าเพราะว่าแจสเปอร์เนี่ยเป็นเด็กชอบลองนะฮะชอบท้าทายคุณพ่อคุณแม่ในวิธีเลี้ยงลูกนะสำหรับเด็กที่ดื้อๆแบบนี้นะคุณพ่อคุณแม่ต้องพูดคุยด้วยเสียงด้วยเสียงโทนต่ำเช่น
ค่ะ
แจสเปอร์ทำไมทำอย่างนี้อันนี้ไม่ได้แจสเปอร์แจสเปอร์ลูกแจสเปอร์ทำไมเจ๊แจสเปอร์ทำไมดื้อแบบนี้
ถ้าฉันเป็นลูกฉันจะถามว่าพ่อเป็นหาอะไร
ก็เฮ้ย
บ้าเหรอ
ก็หมอเขาบอกให้ทำ
ลูกไม่ได้เป็นลูกพูดกับพ่ออย่างนี้ไม่ได้
พ่อเป็นไรคะ
อ่ะก็หมอเขาบอก
พ่อหาอะไรเหรอ
หมอเขาบอกว่าให้ทำเสียงโทนต่ำห้ามใช้วิธีตีต้องใช้วิธีที่นุ่มนวลซึ่งก็เป็นผลดีที่ทำให้ความ
เออ เออ
นุ่มไป
ใจร้อนของตัวเองเนี่ย
นุ่มไป
ดีขึ้น ก่อนจะทิ้งท้ายว่าการมีลูกเปรียบเหมือนกับการปฏิบัติธรรมดีๆเยี่ยม
พูดจบพ่อพ่อลิ้นปี่ดิอ่าเส้นลมอะค่ะ
ต้องควบคุมอารมณ์
ลิ้นปี่พังอะค่ะ
ตอนนี้ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนใจเย็นมาก
ไม่แต่ว่าแมวไม่เคยเป็นอย่างนี้นะ
อ่า
แมวนี่เปลี่ยนไปเยอะมากตั้งแต่มีลูกเนี่ยนะคือใจเย็น
เปลี่ยนไปเยอะ อืม
ก็จะเป็นเป็นร็อกเกอร์ใช่ไหมคุณจริงๆพี่แมวเนี่ย
ขึ้นเยอะ
สำหรับเรานะ
เออ
แมวจิรศักดิ์เป็นผู้ชายสองบุคลิก
อืม
เห็นร็อกเกอร์แบบนี้แต่ชอบเพลงแจ๊ส
ใช่ใช่
เออ
เออเห็นนุ่มๆแบบนี้แต่มีอารมณ์ฉุนเฉียวเหมือนกันเวลาเขาแบบให้สัมภาษณ์หรือว่าเนี่ยเขาพูดตัวเขาเองอะเขา
จริง
สมัยสมัยก่อน
ว่าเขาก็เป็นคนดุ
ตอนนางคบกับนิโคอ่ะนางขึ้นบ่อยมากเลย
ฮะ
จริงนางขึ้นบ่อยอารมณ์ขึ้น
ขึ้นอะไร อ๋อ
รถติดก็ไปลงนิโค แบบมีลูกตอนนั้นชื่อเกอร์ไงตอนเด็กๆตอนนู้นอ่ะ
อ่า
เจ๊ไปรู้เลยไงเจ๊ไปอยู่ในรถเขาหรือไง
อ้าวก็ฉันสนิทกับมันนะ
อ๋อ
สนิทกับคุณแมวไม่ใช่มันสนิทกับคุณแมว
อ๋อคุณแมว
คุณแม่จีเนี่ยเหรอ
เอ้ยโทษนะแมวโทษนะ
เอออ่าไปฟังเสียงพี่แมวนิดนึงนะฮะเครียดเรื่องลูกซนต้องพบคุณหมอนะฮะเชิญครับ
ก็ก็เป็นเด็ก สมวัยฮะสมวัยแต่ที่ไม่สมวัยก็คือความซนเพราะว่าซนมากซนถึงขั้นที่เรียกได้ว่ากวน ควรมากเลยควรเทนมากเลยนะ
พ่อแม่หลายคู่อย่างเงี้ยจะมีการไปปรึกษาจิตแพทย์เพื่อจะหาวิธีการ
เราก็ปรึกษาฮะปรึกษาแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่าจัสเปอร์เป็นเด็กแบบนี้ เป็นเด็กที่ลอง ท้าทายนะเราก็ต้องใช้โทนเสียงที่ต่ำ เราอย่าไปขึ้นเสียงกับเขาผมไม่เคยตีลูก คือคือคือเคยบ้างมีเผลอแบบว่าตีเบาๆไม่ได้แบบฟาดหวดอะไรแบบนั้นคือแบบเบาๆแต่ว่าหมอบอกว่าไม่ควร เพราะว่าเราเริ่มต้นกับเขามาอย่างนั้นเราไม่เคยตีเขาเลยแต่พอถ้าเกิดเราอยู่ดีเราไปตีเขา มันจะยิ่งไปเพิ่มน้ำหนักความ aggressive ให้เขา
เกิดถามใจเราแอบเครียดไหม
ไม่แอบอะฮะเครียดเลยแหละเครียดเลยเพราะว่าทุกอย่างที่เขาแสดงออกมามันคือตัวเราหมดเลยฮะ โอ้ฉันเป็นแบบนั้นเหรออะไรเงี้ย คือคำพูดกิริยาอะไรต่างๆมันคือเราเลยฮะเพราะฉะนั้นลูกคือกระจกเงาของเรา เราอยากจะเปลี่ยนลูกเราต้องเปลี่ยนเรา เมื่อเราเปลี่ยนแล้วลูกจะเปลี่ยน
<laughs> อืมวันนี้รายการเราจริงจังมากเลยอะค่ะ
เหรอเออไปเที่ยวกันดีกว่า
ไม่ โชคดีเราไม่มีลูกนะคะ
เหรอ
พ่อสอนลูกไงอุ้ยทำไมวันนี้มันร้อนจังเลยอะ
อืม ไม่ร้อนหรอก
ไม่หรอกเจ๊เจ๊ acting เยอะไงหัวเราะเยอะไงวันนี้
เหรอ
ทำไมล่ะอืม
ไปเที่ยวดีกว่าคุณผู้ชมเอาไปดูโครเอเชียแล้วกันเราพูด
วันสุดท้ายนะคะวันนี้ถ้าไม่จองก็ไม่ต้องไปแล้วค่ะ
พูด เลิกเอาไปดูรายละเอียดก็แล้วกันเชิญเชิญ
เฮ้ยเฮ้ยและดูแลแขกนิดนึงดูแลแขกนิดนึงเออ
เอาเหรอคะ
นายเทนทัวร์หมายเลขเจ็ดพาคุณสัมผัสสถาปัตยกรรมที่งดงามแบบโรมันที่ยุโรปประเทศโครเอเชีย นำท่านขึ้นกระเช้าไฟฟ้า ชมเมืองดูบรอฟนิกสุดตระการตา ที่หลังคาทั้งเมืองสีส้มตัดกับน้ำทะเลสีคราม ชมมรดกโลกทางธรรมชาติอุทยานพลีวิเซ่ที่คุณจะประทับใจไม่รู้ลืม ชมพูล่าอารีนาสถาปัตยกรรมสนามกีฬากลางแจ้ง ที่ยังคงความสมบูรณ์ ลิ้มรสอาหารทะเลสุดอร่อยสไตล์ยุโรปที่เมืองโรวิน สุดทึ่งกับโบสถ์เซนต์มาร์คที่หลังคามีสไตล์กว่าที่ใดในโลก อิ่มอร่อยเดินทางสบายนอนระดับ ห้า ดาว สอบถามโปรโมชั่นด่วนที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ สี่ สี่
เอาว่ากันง่ายๆก็
ค่ะ
รีบจอง
อยากไปก็โทรมา ศูนย์ เก้า สอง สอง หก หนึ่ง ห้า เก้า หก สอง แล้วก็ ศูนย์ แปด หก แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ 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 เดินทางวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สี่ พฤศจิกายนอยากไปก็ไป
ถามว่าราคาสูงไหมเมื่อเทียบกับราคาทัวร์อื่นๆบอกเลยว่าสูงแต่เรากินห้าดาวนอนห้าดาวนะคะถ้าเรากินสามดาว
ครับ อ๋อกินอะไรไก่ย่างอย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวก็
มาตรฐานเป็น
อาหารระดับห้าดาว
อ๋อ
luxury
อ๋อ
บ้า
ก็เห็นบอกกินห้าดาวอย่างเดียวเลย
ฉันไม่ได้พูดว่าไก่
อ๋อ
ฉันพูดว่ามาตรฐานห้าดาว
อ๋อ เอออ่ะ
โอ้ทำให้อารมณ์เสีย
อะไรไงต่อ
อารมณ์เสียไปดูอ้ำพัชราภาดีกว่าได้ข่าวว่าเที่ยวไร้เที่ยวคือกรุงเทพต่างจังหวัดไทยละครสู้ตายมากเลยนะฮะอืม
ครับอ่ะ
สปิริตแรงต้องยกให้ซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภาไปเลย ที่แม้คิวงานอีเวนต์จะยาวไปถึงปีหน้า แถมยังต้องเทเวลาให้กับงานละคร ที่ต้องบินไปถ่ายทำไกลถึงต่างจังหวัดแทบจะทุกคิว งานนี้สาวอ้ำก็บ่ยันต่อให้บินไปกลับกรุงเทพวันเว้นวันก็ยอม เพื่อแฟนๆที่รักอะค่ะ คุณป้าเรื่องราวดีๆ แพนเค้กจัดว่าเฮอหลานสาวหนักเวอร์ หลังน้องสะใภ้สาวพัชชาภรรยาพัตเตอร์ ให้กำเนิดหลานสาวคนแรกน้องอัญชัน โดยตอนนี้ทางครอบครัวจามิกรตื่นเต้นกันยกบ้าน ป้าแพนเค้กก็ออกอาการเห่อสุดๆ เสร็จงานปุ๊บรีบบึ่งรถกลับไปหาหลานสาวทันที แบบเนี้ยน่าจะมีเป็นของตัวเองสักคนดีไหมนะ เพราะเป็นความใฝ่ฝันแต่วัยเยาว์ของหนุ่มปั้นจันว่าอยากเป็นนักกีฬากอล์ฟมืออาชีพ เลยไม่ขอทิ้งความฝัน ปฏิญาณกับตัวเองว่าภายในสองปีจะ turn pro กับเขาให้ได้ อ้าว รู้อย่างนี้สาวๆ ส่งใจไปเชียร์กันหน่อยแล้ว
กับตกมันส์บันเทิง